สวัสดีครับ พ้อกันกับกะโป๋ Channel นะครับ เรียนรู้เรื่องสมุนไพรพี่น้อง มื้อนี้ ทางช่องกะโป๋ Channel นะพี่น้องมีพืชสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งพี่น้อง มา แนะนำ นะครับเป็น พืชสมุนไพรที่ บางถิ่นก็มี บางถิ่นก็มีแล้วก็หลายพร้อมแต่บางถิ่นก็ก็บ่มีพี่น้อง ถ้าว่าเป็นไม้ป่า นะครับหรือหลายหม่องนำเข้าไปเฮ็ดเป็นไม้ประดับก็มีคือกัน สิเป็นต้นนี้อย่างนั้นตามไปเลยครับพี่น้องครับสมุนไพรที่ที่แนะนำให้พี่น้อง ได้ รู้จักก็คือตัวนี้พี่น้อง สมุนไพรส่องฟ้า สมุนไพรส่องฟ้านี่ เราอยู่ในตระกูลเดียวกันอยู่ในวงเดียวกันครับพวกสมพวก มะกรูด กอนี่กอใหญ่พี่น้อง นี่ใหญ่สุดแล้ว เรามีสื่อ ตามท้องถิ่นต่างๆหลายสื่อพี่น้อง บาง บางสื่อบางถิ่นก็ก็พ้องกัน ก็เป็นสื่อก็เป็นสื่อที่ ซ้ำกัน บางหม่องก็เอิ้น สมัดใหญ่พะนะพี่น้อง บางหม่องก็เอิ้นซองดาว บางถิ่นเพิ่นก็เอิ้นซองฟ้า ซองฟ้าดง นะครับ เป็น ไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับมีเขตการกระจายพันธุ์ อยู่น้ำภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยพี่น้อง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับมีความสูง ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ลำต้นได้เปลือกสีน้ำตาลอมเทาพี่น้องเดี๋ยวเห็นเบื้องลำต้นตรงหน่อย นี่ ลำต้นเล่า สีน้ำตาลอมเทาหอมพี่น้อง กินมาก่อน พอจะสูนต้นก็กินมาเลย ใบเป็น เป็นใบประกอบเลยพี่น้องใบประกอบขนนก นะครับปลายเดียว เป็นออกมาลักษณะ เป็นใบเดียวออก เลี่ยงสลับ เป็นใบประกอบขนนกดอกย่อยเอ้ยใบย่อยเป็นลูกไข่ รีแกมขอบขนานพี่น้องนี่นี่ แยกไปตบยุ่งกล่องมันไปแล้ว <laughs> ครับออกเรียงสลับ กันอยู่สาม ถึงเจ็ดใบ นะครับมีสามใบมีเจ็ดใบมีขีกว่าโนง่าย นะครับ โคนใบสอบ ปลายใบแหลม นี่พี่น้องโคนสอบปลายแหลม แผ่นใบ นะครับสีเขียวเข้มเป็นมันนะครับขอบใบ เป็นคลื่น เล็กน้อย ขอบใบเป็นคลื่นเป็นเบียวๆแบบนี้พี่น้องแต่ว่าตรงกับมีอยู่แต่ว่า กะมันกะขากันไปนะลักษณะบ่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 แน่นอน นะครับ แต่ว่า ขอบใบแล้วเป็นคลื่นน้อยๆนี่นี่ นี่ลักษณะขอบใบของเรา ปลายใบแหลมโคนใบแหลม ขอบใบเป็นคลื่น แผ่นใบมัน นะครับมีความกว้างของแผ่นใบ สองจุดห้า ถึง สี่ เส้นความกว้างของแผ่นใบความกว้างของใบ ยาว สี่ถึงแปด เซนติเมตรนะครับ เวลาเฮาไปขยี้แล้วเฮาไปสูนหรือเฮาไปสัมผัสเนี่ยกลิ่นเราสิมาพี่น้อง กลิ่นหอม อยู่นี่ บ้าวกับโปยเห็นสามต้น นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งอยู่ข้างในต้นหนึ่งในในใน ก็บ่หลายเด้พี่น้อง บ่บ่ถือว่าหลาย ก็ยุงหลายหลาย <laughs> สิ่งที่หลายคือยุง นะครับ ดอก ออกดอกเป็นช่อ ที่ปลายกิ่งนี่พี่น้อง เมื่อวานบ้าวกับปัวหน่วยหน่อยเราไป ต้มเป็นสมุนไพร ในแต่ละช่อจะมีดอกย่อย ในแต่ละช่อดอกจะมีดอกย่อยอีก จำนวนมาก สีขาวแกมเหลือง พี่น้องนี่นี่คือดอกเด้อเจ้าน้อยดอกบาน นี่ดอกบานที่เป็นแบบนี้ ดอกบาน นี่นี่คือดอกบานเด้อพี่น้อง ก็อันเทิงหนึ่งก็ที่เป็นหน่วยหน่อยนี่หน่วยหน่อยเห็นหน่วยหนึ่งแต่ว่าอีกบางส่วนบ้ากับโป๊ไปแล้ว เราเป็นสมุนไพรป่าที่สามารถกินเป็นผักได้แล้วก็ สามารถเอาไป ต้มเพื่อ บำบัดโรคได้ ลักษณะผลนะครับ มีลักษณะกลมรีขนาดเล็กผิวเรียบนะครับผลอ่อนสีเขียว ผลแก่หรือผลสุกจะกลายเป็นสีส้มหรือแดง นะพี่น้องรสชาติหวานเลยพี่น้อง มีเมล็ดข้างในนะครับขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับเป็นพืชที่ทนแรงได้พี่น้อง ถึงเขาสิตัด โค่นออกแต่ว่าเราก็สิงอกมาจากใต้ดินไหมเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ต้นปลาไหลเผือกพี่น้อง ตัดโค่นเสมอดินก็แตกขึ้นมาจากใต้ดินคือเก่า พอบ้ากับโป๊กให้ก้นไป ขุดไปปลูกแล้ว ไอ้มองที่เฮาขุดไปนั่นก็งอกมากคือเก่า เบิ่งรูปลักษณ์ของเราแล้วพี่น้อง มาเบิ่งสรรพคุณทางยาบัดทีนี้ สรรพคุณทางยานะครับรากใช้ต้มน้ำดื่มแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ปวดศีรษะแก้ผิดสำแดงนะครับ แก้หลอดลมอักเสบ แก้เจ็บ ตาตามัวตาฝ้าตาฟางแก้ฝีนะครับ เฉพาะรากพี่น้องแก้ไข้หมดสติ ใช้ ฝน ทาแก้พิษงูนี่คือรากของเราสรรพคุณอยู่ยาดีตัวนี้อยู่รากพี่น้อง ใบใช้ต้มน้ำดื่ม หรือกินสดรักษาอาการภูมิแพ้แก้ปวดเสียวฟัน ใช้สำหรับผู้อยากเลิกบุหรี่นะครับพอมีเรามีฤทธิ์ในการ ถอนพิษคาเฟอีนพนะพี่น้องนี่คือสรรพคุณทางยาของต้นซองฝ่าพี่น้อง ส่วนมากก็สิเอารากไปฝน นะครับ แล้วก็เอาไปกินสดหรือไปอมไว้เพื่อสำหรับผู้อยากเลิกบุหรี่เคี่ยวๆแล้วก็อมไว้เพราะว่า เราจะมีรสเย็นๆ เย็นๆเผ็ดๆจังหน่อยพี่น้อง รสชาติของเรานะ กินเป็นผักเมื่อวานบ้ากับโป๊กเอาไปต้มแล้วก็ยอดอ่อนก็เอาไปกิน ก็เลยจงไว้แต่ไทยพี่น้องเบิ่งว่า เออต้นซองฟ้านี่ หรือมาบางหม่องเอิ้นต้นสมัดใหญ่บางหม่องเอิ้นต้นซองดาวซองฟ้าดงอิหยังต่างๆเนี่ยนะพี่น้อง เรามีสื่อหลายสื่อนะครับเรามีสรรพคุณทางยานำส่วนมากก็เกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อ อยากเลิกบุหรี่อมไว้เคี้ยวไว้ เรามี ฤทธิ์ในการ ถอนพิษงูนำพี่น้อง แล้วก็ ขับลม ประมาณนี้พวกขานี่คือ ลักษณะและสรรพคุณทางยาของ ต้นส่องฟ้า นะครับ เบากระโป นำเอา พืชสมุนไพรอันเป็นสุดยอด แล้วก็กลิ่นหอมมากพี่น้องเรามีเรามีเรามีต่อมน้ำมันอยู่เลยอยู่ใต้ใต้ใบ เดี๋ยวเจพี่น้องเบิ่งต่อมน้ำมัน สัมพ่อต่อยยำไหนสัมพ่อสูนยำไหนสัมพ่อหอมนี่พี่น้อง นี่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 เห็นว่า ไล่ขาวๆ นี่ต่อมน้ำมันของเรา สัมพ่อหอมเพราะว่าเอาไปเข้าไปสัมผัสเข้าไปขยี้นี่ นี่แผ่นใบ แล้วมีต่อมน้ำมันหอมดิพี่น้องหอมชื่นใจ นี่ใบไล่ๆนี่ นี่ต่อมไล่ๆนี่ ต่อมน้ำมัน เฮา เอามาขยี้ขยี้ขยี้จังซี่ กินแล้วสิมาเลย สำหรับผู้อยากเลิกบุหรี่ก็อมไว้พี่น้อง สำหรับผู้อยากกินเป็นผักก็สามารถเอายอดอ่อนกินได้สำหรับผู้อยากเอาไป เป็นสมุนไพรก็ขุดเอาหากแต่ว่าอย่าอย่าขุดขึ้นมาถึงเงาพี่น้อง อยาก อยากให้ขุดทีละเครื่องสิ ทีละไฟ เพราะว่าเป็นไม้ค่อนข้างที่เริ่มหายากแล้ว ครับผมประมาณนี้ผู้ขา นะครับ สุดท้ายนี่นะพี่น้อง อำลาพระจากพี่น้อง ด้วยภาพของ ดอกซองฝ่า นะครับ บ่าวกะโป๋ ทีมงานกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม